สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะตลาดประจำค่ำคืนที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคม อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ เอฟ พี Markets ของเราเนี่ยเขามีกลุ่มปิดให้นักลงทุนได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับ คือวันนี้เราจะสังเกตเห็นกราฟเนี่ยวิ่งแปลกๆนิดนึงนะทุกท่านบางจังหวะเนี่ยสกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงก็ไปอยู่ที่หน้าของตาราง ยู เอส ดอลลาร์อยู่ท้ายตาราง แต่บางจังหวะ ยู เอส ดอลลาร์ก็เริ่มมีการฟื้นคืนกลับขึ้นมา สะท้อนให้เห็นเลยนะครับ ถ้าดูจากในตัวกราฟจริงๆเนี่ยดอลลาร์ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักเทคนิค แม้ว่าในลักษณะภาพรวมแล้วจะอยู่ในทิศทางฝั่งขาลงอย่างชัดเจน เมื่อดูใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงครับ เราไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีตัวอื่นนะครับ ตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปี วิ่งอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองสี่เจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนนะครับ ในระหว่างวันยังอยู่ในช่วงของการปรับฐาน ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สครับ ก็ยังปรับฐานเช่นเดียวกันครับ ปัจจุบันวิ่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ครับทุกท่าน นักลงทุนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้เนี่ยกราฟไม่ค่อยวิ่งเลยคุณไปไหนมาไหนเนี่ยวนเวียนอยู่กับที่จังเลยเกิดจากอะไรหรือเปล่า แน่นอนครับทุกท่าน หลักๆก็เกิดจากการที่เขาขาดปัจจัยข่าวสารเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับ วันนี้เราคงจะต้องรอดูการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ ซึ่งก็คือ Core พี ซี อี ครับ ดัชนีชี้วัดตัวของเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เฟดใช้เป็นมาตรวัดสำคัญเลย ในการดูว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในอนาคตหรือไม่ ทีนี้คำถามก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับว่า เอ๊ะ คุณครับ แล้วอย่างนี้ตัวเลขดังกล่าวนี้มันจะแรงหรือเปล่านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวเลขตัวไหนถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยจ้องอยู่จะเป็นอะไรที่แรงมากๆเลย แต่การประกาศตัวเลขเงินเฟ้อครับทุกท่านในช่วงหลังๆนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าพอประกาศแล้วมันก็ไม่ได้กดดันทองคำอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับมิหนำซ้ำยังช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตัวของราคาทองคำอีกด้วย ถามว่าทำไมเหรอครับในเมื่อเงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้ว ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบาย แต่ประเด็นก็คือธนาคารกลางสหรัฐนั่นแหละครับทุกท่านที่มองว่าเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องชั่วคราวเฉยๆนะครับคุณยังไม่ได้มีประเด็นอะไรหรือว่าปัจจัยที่จะทำให้เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินในเร็วๆนี้ครับ คนเขาก็เลยไม่ค่อยวิตกกังวลกับเงินเฟ้อตัวนี้เท่าไหร่พูดได้ง่ายครับ คืนนี้เนี่ยตัวเลขออกมาถ้าเกิดว่ากราฟไม่วิ่งเลยนักลงทุนก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าคนเขาก็จะไม่ค่อยได้มองโฟกัสเรื่องที่ว่าเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นแล้วล่ะ เพราะสิ่งหลักๆจริงๆเนี่ยเขาจะดูแค่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันพอที่จะทำให้เฟดมีการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือเปล่า แต่ถ้าเฟดยังแสดงจุดยืนกันเหมือนเดิม คนเขาก็จะไม่ค่อยนะครับโฟกัสตัวเลขตัวนี้กัน แต่ก็ไม่ใช่ว่ากราฟคืนนี้จะไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรที่รุนแรงนะนักลงทุนอย่าลืมนะ หลายสกุลเงินเลยเนี่ยที่จับคู่กันกับ ยู เอส ดอลลาร์มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ การเทขายทำกำไรในช่วงของคืนวันศุกร์ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เราก็มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ บางคนบอกว่าคุณวันนี้ทองคำเนี่ยมันมีโอกาสจะเทหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านจากที่นักวิเคราะห์ เอฟ เอ็กซ์ Street ได้ให้กระผมเอาไว้ดีกว่านะครับ วันนี้นักวิเคราะห์ เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับได้ให้ในส่วนของตัวมุมมองเทคนิคมองว่าแนวต้านด้านบนเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแปดสามสี่ ขึ้นไปจะเป็นจุดบอกกับเราเลยนะครับว่าถ้าหากว่ามันหลุด หนึ่งแปดสามสี่ ไปได้เนี่ยหน้า sell คงจะมีปัญหาอย่างแท้จริง เพราะว่าเขาจะกลับขึ้นไปเป็นหน้า buy แล้ว แนวต้านตัวถัดไปหากว่าหลุดจาก หนึ่งแปดสามสี่ ทางนักวิเคราะห์แจ้งมาว่าให้ไปรอลุ้นกันที่โซนแนวต้าน หนึ่งแปดสี่ห้า ถึง หนึ่งแปดสี่หก หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ตามลำดับครับ ในทิศทางฝั่งตรงข้าม ถ้าเกิดว่าเป็นแนวรับด้านล่างจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อย และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตามลำดับครับ แล้วนี่ก็คือการสรุปสถานการณ์ทองคำทั้งหมดในค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ